อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนดูคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกท่านนะครับเห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเอง วันนี้ F D O F จะมาเผยการตั้งค่าของผมนั่นเองนะฮะจริง ๆ แล้วมีคนอาจจะไม่ได้เยอะแยะนะฮะแต่ก็มีคนถามเขาว่าพี่ ผมขอตั้งค่าความไวหน่อยนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยเกี่ยวกับความไวนะ อันนี้แค่ความไวอย่างเดียวนะครับ ผมไม่อยากให้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมทำไม่เป็นผมก๊อปโค้ดที่เขาบอกโค้ดความไวเนี่ยผมทำไม่เป็นนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็อย่างคือ ผมเคยสอนคลิปอ่าคลิปสอนเกี่ยวกับการหาตั้งค่าความไวเป็นของตัวเองไปแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่อยากให้เอาแบบก๊อปไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่ามันจะไม่เข้ากับตัวเองนะครับ แต่ถ้าอยากได้นะฮะก็วันนี้ก็จะมาเปิดให้แต่ว่าผมไม่มีโค้ดให้นะ ให้ดูตามคลิปเอาแล้วกันนะฮะแต่ว่าก็จะมีการตั้งค่าหลาย ๆ อย่างทั้ง บี อาร์ ทั้ง เอ็ม พี ที่ผมเล่นนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เอาที่สำคัญสำคัญนะครับผมที่ผมจะไม่ไม่ยืดเยื้อนะครับ จะไปแบบไว ๆ เลยทั้งหมด BR-MP นะเราก็จะมาเริ่มที่
ขอแนะนำ Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน เปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblackm เท่านั้น โหมดของ เอ็ม พี ก่อนนั่นเองนะครับผม โหมดของ เอ็ม พี นะฮะ ก็ช่วยเล็งนะครับ ซ้ายบนนะครับผมเปิดไว้แนะนำอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ลงรายละเอียดนะฮะ จะบอกว่าเปิดไว้ ช่วยเล็งเปิดไว้นะฮะ แล้วก็ปาระเบิดทันทีปิดไว้นะครับผมวิ่งอัตโนมัติฮะ จริง ๆ แล้ววิ่งอัตโนมัติเนี่ยต้องเปิดไว้ เพราะว่าคนจะชอบสับสนนะฮะว่าวิ่งอัตโนมัติตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนวิ่งตลอดตัวข้างล่างนะครับ ไอตัวไหนวะ ไอตัวนี้นะครับ วิ่งตลอดตัวเนี้ยกับวิ่งอัตโนมัติตัวข้างบนมันจะไม่เหมือนกันนะฮะผมมันจะไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าไอตัวเนี้ยมันจะคือการดันค้างไว้นะครับ ดันค้างไว้แล้วเราปล่อยนิ้วมันจะวิ่งเองใช่ไหมคือตัวนี้นะครับผมแต่ส่วนตัวเนี้ยมันคือเรื่องของอ่า เอาเป็นว่ามันไม่เหมือนกันนะฮะเอาตามตามผมด้วยเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อนะครับผม <laughs> นะครับผมก็วิ่งอัตโนมัตินะครับเปิดไว้เชื่อผมดีที่สุดนะครับ วิ่งทันทีหลังจากหมอบนะครับเปิดไว้นะฮะผมจะพูดอ่านสำคัญสำคัญที่ผมต้องการจะนำเสนอนะครับผมปาระเบิดต่อเนื่องเนี่ยผม
อ่าถ้าใครใช้ระเบิดสองอันเนี่ยก็ต้อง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 มาคิดกันอีกทีนึงแต่ผมไม่เคยใช้ระเบิดสองอันสักทีนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีส่วนอันนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับมุมมองทีมนะครับมุมมองทีมเนี่ยอ่าจริงๆแล้วหลายๆคนก็ถามเข้ามานะพี่ครับทำให้เห็นแบบคนเป็นขอบยังไงแบบเพื่อนของเราเนี่ยเป็นขอบขอบทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูก็ได้อันนี้ผมเปิดนะอันเมื่อกี้ปิดนะครับอันนี้ผมลองเปิดนะฮะแล้วเราก็จะเข้าไปดูในโหมดของอ่าเขาเรียกว่านะบอทนะครับผมจะลองไปยิงบอทให้ดูก็แล้วกันนะครับผมว่าจริงๆแล้วนะครับไอไอตัวเนี้ยไอไอเขาเรียกว่านะมุมมองทีมมันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูกับบอทให้แล้วกันนะครับผมก็คือจริงๆแล้วมันก็จะเป็นแค่เฉพาะของเพื่อนเรานะมันไม่ใช่เป็นของทีมตรงข้ามนะครับเป็นของทีมตรงข้ามนั่นคือโปรนะฮะ <laughs> ถ้าเห็นว่ามองเห็นทีมตรงข้ามได้เนี่ยโปรนะครับแต่ว่าถ้าเห็นของเพื่อนเราเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับผมมันก็คือเขาเรียกมุมมองทีมนั่นเองเดี๋ยวต้องรอสักอ่าแปดวินะฮะคือเอาไว้เห็นเลยเรียวๆเลยนะครับคือเพื่อนเราจะเป็นตัวสีฟ้านะฮะเพื่อนเราจะเป็นตัวสีฟ้าเป็นเห็นได้ชัดเจนแจ่มแจ้งนะฮะแต่ผมจะเดินไปหลังกำแพงให้ดูนะครับอย่างนี้นะฮะอ้าว ไม่ฟ้าวะนี่อ่ะฟ้าแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่จะเห็นแบบนี้นะครับคือมุมมองทีมนะครับที่บอกเมื่อกี้นี่ฮะใครอยากจะเปิดก็เปิดแต่ถ้าสมมุติผมจะปิดอ่ะสมมุตินี่เห็นอยู่ใช่ไหมแล้วผมปิดอ่ะแล้วผมปิดนะมุมมองทีมอ่ะผมปิดฟึบ อ่ะเห็นปะไม่เห็นแล้วนะครับไม่เห็นแล้วก็แล้วแต่ใครอยากจะเปิดก็เปิดนะใครอยากจะปิดก็ปิด <laughs> ส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบนะครับเพราะว่ามันจะสับสนนะฮะผมก็เลยปิดไว้ดีกว่าผมชอบแบบแบบธรรมดาแบบนี้นะฮะผมโอเคต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับเรามาพูดถึงขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อกี้มุมมองทีมนะครับผมอ่าแล้วก็อันที่สำคัญสำคัญนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาก่อนนะครับผม เพราะว่าอันบางอันมันก็ไม่ได้สำคัญมากมายนะฮะ อันนี้ไอ enemy นะครับผมไอตัวแฟลชตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมกำลังเปิดปิดอยู่นะครับเนี่ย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 ที่ผมกำลังเปิดปิดอยู่นะซ้ายมือเนี่ยให้เปิดไว้นะครับคือพูดได้ง่ายมันคือถ้ามี sniper ส่องมาแบบคนที่เล็ง sniper มามันจะขึ้นเป็นแฟลชสีขาวๆนะครับซึ่งเปิดไว้คุณจะได้รู้ตำแหน่ง sniper นะครับผมเปิดไว้ตัวนี้นะให้เปิดไว้เลย แล้วก็นะครับ Sync เอฟ โอ วี นี่ผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะครับลองไปดูก็ได้นะผม Quick Night นี่ผมปิดไว้นะครับจริงๆแล้วมันมีของใหม่มากมายเข้ามาให้แบบให้เล่นกันเลยนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับโหมดการยิงแบบสองรูปแบบเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมเนี่ยยิงไวกับยิง manual เนี่ยมันคืออะไรผมยังไม่รู้แม่งมาใหม่กันนะ <laughs> ซึ่งนะฮะนั่นแหละผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะจอยสติ๊กเคลื่อนย้ายได้อะไรพวกนี้เนี่ยครับโหมดป้องกันความผิดพลาดเนี่ยคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะครับผม <laughs> ก็เลยอ่ะไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับส่วน อ่าความเสียหายนะครับผมจะปรับเป็นประมาณนี้นะฮะปรับเป็นประมาณนี้ก็คือเวลายิงแล้วจะเป็น damage ขึ้นนะครับสมมุติว่าปืน damage สามสิบห้านะครับมันก็จะขึ้นไปเลขสามสิบห้าก็จะยิงแบบนี้ส่วนไอความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ยนะฮะไอที่ผมเลื่อนอยู่ก็คือเห็นชัดไม่ชัดนะฮะสียิ่งเต็มร้อยสียิ่งชัดนะครับยิ่งเห็นชัดเลขชัดนะครับผมก็ ตัวนี้อ่าประมาณนี้นะครับผมจะเปิดตั้งค่าให้ดูนะฮะประมาณนี้วิ่งตลอดก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการสไลด์นะครับผมเมื่อประมาณหกวันที่แล้วลองกลับไปดูได้นะครับผมแล้วก็นี่ gyroscope นะครับผมเปิดไว้ตลอดนะครับผมไม่ใช่เปิดเฉพาะตอนเล็งนะผมเปิดไว้ตลอดนะครับ เอฟ โอ วี นะครับอยู่ที่หกสิบห้านะฮะตัวนี้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับโหมดของ เอ็ม พี นะฮะก็จะพูดแต่สำคัญสำคัญนะครับผมมาต่อกันที่โหมด บี อาร์ นะครับนี่ บี อาร์ นะฮะย้ำว่า บี อาร์ นะครับพื้นฐานของ บี อาร์ นะฮะก็จะคล้ายๆกันจะพูดแต่สิ่งสำคัญสำคัญนะครับเปิดประตูอัตโนมัติครับเปิดไว้ตลอดนะครับแนะนำช่วยเล็งนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับก็คืออ่าลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับช่วยเล็งนะฮะ ก็เปิดไว้นะครับหรือว่าถ้าขี้เกียจย้อนกลับไปดูก็เปิดไว้ก็ได้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามันดีมากๆวิ่งอัตโนมัติเปิดไว้นะครับผมมุมมองทีมเหมือนเดิมครับแล้วแต่คนจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อยิง shotgun โดนอันนี้ก็เป็นลูกกระสุน shotgun หรือว่าลูกซองนะครับแค่เป็นรูปขึ้นมาเท่านั้นเองอยากจะเปิดก็เปิดนะครับก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญสำคัญนะครับซ่อมแซมเกราะอัตโนมัติเนี่ยผมปิดนะครับไอ้ตัวเนี้ยที่ผมกำลังติ๊กให้ดูอยู่เนี่ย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 ซ้ายมือนะ ผมแนะนำให้ปิดนะครับอันนี้คือที่แนะนำนะอันไหนแนะนำก็คือจะแนะนำนะครับแนะนำให้ปิดส่วนกลาง wingsuit อัตโนมัติขวามือตัวนี้นะครับขวามือตัวนี้ที่ผมกำลังปิดเปิดปิดเปิดอยู่ตัวนี้นะครับแนะนำนะครับให้ปิดนะครับจริงๆก็เคยทำคลิปแยกไว้แล้วแต่ถ้าขี้เกียจไปดูคลิปเหมือนเดิมฮะทำตามไว้ดีกว่านะครับผมโอเคต่อไปนะครับ เครื่องมือฟื้นฟูนู่นนี่นั่นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีของใหม่มากมายนะครับบอกใบ้แบบ สาม ดี ผมก็แนะนำให้เปิดนะนะฮะแนะนำให้เปิดดีกว่านะครับผม Sync เอฟ โอ วี แล้วแต่นะครับผมเนี่ยทำให้ผู้เล่นใกล้สิ่งกีดขวางนะครับในโหมด ที พี พี ทะลุไปได้อันนี้ก็สำคัญนะครับไอตัวขวามือที่ผมกำลังติ๊กปิดเปิดตัวเนี้ยนะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยตัวเนี้ยให้เปิดไว้นะครับให้เปิดไว้มันจะดีมากๆนะครับมันจะดีมากๆนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็ไม่ทราบแล้วมันเป็นแบบใหม่มานะครับผมก็จำนวนความเสียหายเหมือนเดิมครับแล้วก็อ่าตัวนี้นะฮะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม วิ่งตลอดตัวเนี้ยผมอ่าผมผมปิดไว้นะครับผมใน บี อาร์ ผมก็มีย่องบ้างนะแล้วแต่จังหวะผมไม่ได้วิ่งตลอดนะครับหรือว่าใครจะเปิดวิ่งตลอดก็ได้ใน บี อาร์ ไม่ซีเรียสนะครับผมเปิดบางคนก็เปิดวิ่งตลอดก็ได้นะฮะแต่ผมบางทีผมย่องบ้างอะไรบ้างนะครับแบบศัตรูใกล้ๆอะไรอย่างงี้เนี่ยก็มีบ้างส่วน เอฟ โอ วี นะครับผมปรับเต็มนะครับแต่เวลาเล็งเนี่ยผมจะซูมใกล้กว่าคนอื่นเขานะก็ลองย้อนคลิปกลับมาดูได้นะฮะถ้าขี้เกียจก็ปรับตาม <laughs> นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนของรอยเท้านะครับส่วนของรอยเท้านะครับผมแนะนำให้ปรับเป็นซ้ายให้หมดเลื่อนลงมาข้างล่างสุดปรับเป็นซ้ายให้หมดรอยเท้าจะขึ้นในแมปแบบที่เห็นเลยนะครับใครที่สงสัยว่ารอยเท้าเนี่ยมันขึ้นยังไง ทำไมมันไม่ขึ้นเหมือนคนอื่นเลยนะครับ ให้ซ้ายให้หมดเลยนะ ผมก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ก่อนที่จะไปความไว มีหลายคนนะฮะ ถามเข้ามาว่าพี่ครับ ทำไมปรับมุมมองยังไง ทำไมมันปรับมุมมองไม่ได้นะครับผม มุมมองบุคคลที่หนึ่ง บุคคลที่สามเนี่ยมันปรับยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ กดเข้ามาที่ บี อาร์ นะครับผม กดเข้ามาที่ บี อาร์ นะครับ เข้ามาที่ บี อาร์ ปุ๊บนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับผม บางคนบอกพี่ครับ ผมเป็นมุม มุมมองบุคคลที่หนึ่งอย่างเดียว ผมปรับมุมมองบุคคลที่สามไม่ได้ ปรับยังไงนะครับ เรามาดูกันก่อน นี่คือขั้นแรกนะ ขั้นที่หนึ่งนะครับ เรากดเข้าไปที่แมปที่โหมดตัวนี้ เราจะเห็นด้านล่างเลยนะครับ ว่าจะมี P พี อาร์ เอฟ พี พี กับ ที พี พี สองตัวนี้นะครับผม จำไว้ว่า ที พี พี เนี่ยคือบุคคลที่สามนะครับผม third person นะครับผม ส่วน เอฟ พี พี นะครับผมคือ first person ก็คือเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเหมือน เอ็ม พี นะครับผม นะฮะ จะเป็นอยู่สองแบบตัวนี้นะฮะ ก็คือ ให้ขั้นแรกก่อนเลย ถ้าอยากปรับมุมมองได้นะครับ ให้กดเป็น ที พี พี นะฮะ พอ ที พี พี ปุ๊บนะครับผม แล้วเราเข้าไปที่ตัวนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปในห้องให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็น เอฟ พี พี อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็น เอฟ พี พี หรือ First Person เมื่อกี้มันจะปรับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น ที พี พี มันจะปรับได้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ นี่ตัวนี้มันจะเป็นรูปตัวนี้นะครับ สีไอ้เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมขยายใหญ่เนี่ยนะฮะ มันจะเป็นปุ่มแบบนี้นะฮะ เมื่อเรากดสลับเห็นไหม ถ้าเป็น ที พี พี นะครับ อันเนี้ย อันนี้ อันนี้คือ ที พี พี นะ นะครับ สลับไป เอฟ พี พี จะเป็นแบบนี้ สลับมา ที พี พี จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ มันจะเป็นปุ่มอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม จะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ถ้านะครับ แต่ถ้าเราเล่นในโหมดของ เอฟ พี พี ตั้งแต่แรกนะครับ เล่นในโหมดของ เอฟ พี พี ตั้งแต่แรกนะครับ มันจะ อ่า เขาเรียกว่านะ มัน มัน มันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มีปุ่มนี้นะครับ แต่มันต้องเป็นโหมดของ ที พี พี นะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับผม นี่คือจริงๆหลาย มี มีหลายคนนะที่ถามนะฮะ ซึ่งอยากให้ดูคลิปนี้จริงๆนะ ซึ่งมัน มัน มัน มันก็คงมีประโยชน์กับหลายๆคน เพราะบางคนมันก็ไม่รู้จริงๆนะครับ บางคนก็ไม่รู้จริงๆ นะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ เกี่ยวกับโหมดของ บี อาร์ เมื่อกี้เราดูไปหมดแล้วเนาะ เกี่ยวกับ บี อาร์ โอเค เรามากันที่ ความไอเสียงและก็กราฟิกนะครับ ซึ่งถามว่าสำคัญไหม ผมบอกได้เลยว่า จริงๆสำคัญมากๆนะครับ ในส่วนของอันนี้นะครับ เสียงนะครับ เสีย อ่ะ เอากราฟิกก่อน กราฟิกก่อน ใครที่แบบว่าโทรศัพท์ไม่ค่อยดีมาก หรือว่าแล้วแต่โทรศัพท์ดีก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำนะ ตั้งค่าที่แนะนำที่สุดนะครับ ที่เล่นดีและเล่นง่ายและเหมาะสมกับการเล่นที่สุดคือกราฟิกต่ำครับ frame rate สูงที่สุดเท่าไหร่เอาให้สุดนะครับ จะมีคุณภาพสูง Very High ทั้งหมดหรือ Ultra เปิดให้สุดเลย เอาที่มันจะมีได้นะครับ นี่คือสิ่งการตั้งค่าที่ดีที่สุดนะครับผม แต่ผมปรับอย่างนี้ไว้เวลาผมทำคลิปอะไรเงี้ยเพื่อภาพสวยเนาะ แต่เวลาผมเล่นจริงๆ ผมก็จะเล่นแบบนี้นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับผมเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมใครที่นะครับรู้สึกว่ากระตุกเหลือเกินนะครับกูเล่นแล้วกระตุกมากๆมันกระตุกไม่หายบางทีมันเล่นแล้วกระตุกบางทีไม่กระตุกนะครับแล้วมันแก้ปัญหายังไงอย่างที่ผมบอกครับตอนแรกถ้ารู้สึกว่ามันกระตุกให้ปรับ F ไอไอตัว frame rate ให้สูงที่สุดแล้วปรับคุณภาพกราฟิกให้ต่ำที่สุดแต่ถ้าปรับแล้วปรับแบบนี้แล้วแล้วยังกระตุกอยู่นะครับให้ลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมกดคำว่าโหลด shader ล่วงหน้าครับตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหมกดไปเลยไม่ต้องทำความเข้าใจของมันนะครับเนี่ยกดดาวน์โหลดอย่างนี้แล้วกดเริ่มนะครับผมไม่ต้องไปทำความเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับแต่กดไปเลยนะครับแล้วก็มาตัวข้างล่างอันนี้เป็นน่าจะเป็นตัวใหม่นะครับคือคุณสมบัติการตรวจสอบนะครับผมผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าจากที่อ่านมาแล้วนะไอตัวด้านขวานะครับผมผมเปิดไว้ดีกว่านะฮะมันคือลดกราฟิกอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เปิดไว้นะฮะลองดู <laughs> ส่วนมาต่อไปครับเสียงเรื่องของเสียงสำคัญเหมือนกันนะฮะเพลงเนี่ยผมไม่เคยเปิดมา ตั้งแต่เกมเปิดแล้วอะผมไม่เคยเปิดเพลงผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเกม Call of Duty Mobile เพลงแม่งเป็นยังไงผมไม่เคยเปิดเลยนะครับก็คือนี่แหละประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของเสียงทีมนะฮะผมจะเปิดไว้ที่ประมาณ แปดถึงสิบ หรือ สิบสอง แล้วแต่นะครับถ้าทำคลิปเกี่ยวกับเพื่อนหน่อยก็ สิบห้า อะไรอย่างงี้นะฮะแต่ส่วนมากก็จะอยู่ที่ สิบถึงแปด นะฮะแล้วก็ไมโครโฟนของผมก็จะเปิดที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะฮะบางคนคือดังหูแตกเลยเปิดแม่งซะร้อยนึงเงี้ยเยอะไปนะฮะก็เปิดสักเจ็ดสิบนะฮะนี่คือไมโครโฟนของเรานะครับเสียงรอบล้อมนี่ก็คือล้อมรอบเนี่ยก็สุดไปเลยนะครับผมประมาณนี้นี่ฮะ โอเคเอฟเฟกต์นะฮะเอฟเฟกต์ก็คือเอฟเฟกต์ยิงนะครับผมตัวนี้สำหรับการที่อ่าเราจะโดนยิงอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ผมก็ปรับไว้แบบนี้นะฮะผมการสั่นเวลาระเบิดนี่แล้วก็คือปิดไว้นะฮะผมไม่ชอบสั่นนะฮะ <laughs> โอเคแล้วก็มาถึงความไวนะครับที่หลายๆคนเนี่ยขอโค้ดความไวจริงๆแล้วผมเนี่ย ทำไม่เป็นต้องบอกตรงว่าจริงๆมีหลายคนนะครับเคยขอมาตั้งแต่นานแล้วครับเป็นหลายเดือนมากๆแล้วแต่ผมไม่พยายามนะครับผมไม่พยายามที่จะหาว่ามันมันมันก๊อปโค้ดยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับตั้งแต่แรกว่าผมไม่อยากให้นะครับไม่ใช่เพราะงกนะครับแต่ว่าคือผมเคยทำคลิปสอนเกี่ยวกับหาให้หาความไวให้เป็นของตัวเองหายังไงผมมีคลิปสอนไว้แล้วซึ่งผมไม่อยากให้ไปก๊อปของใครไม่ว่าจะเป็นคนเก่งหรือคนกากอะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปก๊อปของใครทั้งนั้นครับทุกคนมันควรที่จะมีความไวเป็นของตัวเองนะครับดูดูเป็น pattern ได้ก็คือแบบว่าเอ้ย คนนี้เขาปรับไวนะคนนี้เขาปรับช้านะคือไม่เกี่ยวนะครับว่าคนที่เล่นความไวเร็วจะเก่งความไวช้าจะกากหรือความไวเร็วจะกากความไวช้าจะเก่งไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่ความถนัดของของแต่ละคนอย่างผมว่าผมเล่นช้าบางคนเล่นเล่นเร็วก็เก่งกับผมเยอะแยะนะครับคือเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนนะครับที่เก่งกับผมที่เล่นความเร็วแบบเร็วนะครับอย่างผมผมเล่นในแบบช้าๆนะครับช้าๆนะก็แต่ถ้าใครอยากได้อยากจะได้จริงๆอยากจะดูเป็นแนวทางจริงก็จะให้ให้ดูแบบในคลิปนี้แต่ผมจะไม่ทิ้งโค้ดไว้ให้เพราะว่าอย่างที่บอกครับทำไม่เป็นแล้วก็จะไม่พยายามทำด้วยนะ จริงๆแล้วผมจะพยายามทำผมก็คงทำได้แหละนะคงเนี่ยอยู่ในโหมดจัดการเนี่ยดาวน์โหลดและแชร์อะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมไม่ไม่ไม่ทำนะครับ ผมคงไม่ศึกษานะฮะเพราะว่าไม่ได้อยากจะให้ใครอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากจะได้ของผมจริงๆก็ดูในคลิปแล้วก็กดหยุดคลิปเอาแล้วกันนะฮะโอเค ความไวของโหมด เอ็ม พี นะครับผมจะอยู่ที่อ่าให้ให้ดูอย่างนี้นะฮะให้ดูช้าๆนะครับผมความไวนะครับผม อันเนี้ยแม่งมาใหม่แน่เลยการปรับโดยรวมลิงก์ไปยังความรู้สึกในการหมุนเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งมันยังปิดใช้งานอยู่นะครับผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยการปรับโดยรวมเนี่ยเมื่อเปิดใช้สามารถปรับความไวโดยรวมได้อย่างรวดเร็วอ่าเพราะว่ามันมันไม่ควรผมไม่ผมไม่เปิดแล้วกันนะครับจะสามารถปรับความไวแสงแยกได้ด้วยกันได้โอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมไม่เปิดนะเล่นแบบปกติดีกว่านะครับผมเป็นคนโง่นะฮะแบบนี้นะมาตรฐานอยู่ที่แปดสิบนะครับความไว red dot อยู่ที่เก้าสิบสองอันนี้คือความไวแบบใช้นิ้วนะครับใช้นิ้วนะแบบยังไม่ยิงนะครับอันนี้คือความไวกล้องต้องเข้าใจกันก่อนว่าความไวกล้องเนี่ยคือใช้นิ้วแต่ยังไม่ยิงถ้าเลื่อนออกมาข้างล่างคือความไวการยิงคือความไวแบบใช้นิ้วแบบยิงแล้วนะครับแล้วก็ gyroscope นะครับผมก็คือ gyroscope แบบยังยังไม่ยิงนะครับแล้วก็ข้างล่างสุดคือความความไว gyroscope แบบยิงแล้วนะครับซึ่งหลายอย่างมากเลยนะฮะก็ดูเอาแล้วกันนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับตอนเล็งเก้าสิบสองอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะให้ดูแบบไวๆหน่อยความไวเนี่ยเฮ้ยแม่งมีเข้ามาใหม่อีกแล้วความไวในการหมุนแนวตั้งว่ะโอ้โหความไวในหมุนการหมุนแนวตั้งนะครับแล้วก็ความไวของยานพาหนะภาคพื้นดินนะฮะความไวของยานพาหนะอากาศนะอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหความไวการหมุนแนวตั้งว่ะน่าจะเป็นอาแรงดิดแนวแนวตั้งนะครับซึ่งโอ้โหน่าจะปวดหัวน่าดูเลยนะครับในอนาคตถ้าผมจะต้องการเล่นมันแต่ว่าน่าจะลองนะในอนาคตนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นอ่าในส่วนของความไวการยิงนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะจะเร็วหน่อยนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วก็ความไว gyroscope นะครับความไว gyroscope gyroscope นี่ยิ่งหนักเลยผมไม่อยากให้ก๊อปเลยนะครับเพราะว่าแต่ละเครื่องความเร็วไม่เท่ากันนะครับผมก็ลองเอาไปดูได้ความเร็วนิ้วยังพอยังพอดูเป็นแนวทางได้แต่ gyro เนี่ยดูเป็นแนวทางยากมากนะเพราะแต่ละเครื่องแต่ละความรู้สึกแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นความไว gyro นะครับผมสุดแล้วนะฮะในส่วนของ บี อาร์ นะฮะจะไปไวหน่อยนะครับโอเคขอหยุดคลิปเอาแล้วกันนะฮะอืมประมาณนี้อันนี้ความไวกล้องนะครับผมความไวกล้องก็จะอยู่ประมาณนี้ของ บี อาร์ ของผมนะฮะเนี่ยโอ้โหอะไรมากมายไปหมดเลยเราต้องไปลองกันแล้วนะฮะโอ้โหความไวยานพาหนะทางอากาศทางพื้นดินโอ้โหเยอะแยะอันนี้ความไวในการยิงนะครับอืมอ่าเนี่ยฮะช้าๆช้าๆช้าๆนะฮะแล้วก็ความไว gyroscope นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็จริงๆแล้วก็เคยสอนไปแล้วว่า หายังไงให้เป็นของตัวเองนะครับ หายังไงให้เป็นของตัวเองผมเคยสอนไปละเอียดมากๆนะครับผมลองพิมพ์ไปใน YouTube ก็ได้ว่าอ่า F D R O F ความไวอะไรอย่างงี้นะฮะมันจะน่าน่าจะเจอนะ ผมคิดว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเก็บของในพวกนี้ก็ของ บี อาร์ นะฮะก็จะประมาณแบบว่า อันอย่างแรกคือเก็บอัตโนมัติผมปิดนะครับผมไม่ชอบให้มันเก็บของมั่วนะฮะก็จะปิดไว้แล้วก็ยานะครับผมคิดไอตัว Armor Repair ตัวแรกเนี่ยคือเกราะดำแล้วก็ Advanced อ่า Armor Repair คือเกราะฟ้าแล้วก็ไอตัวล่างสุดเลยนะครับผม Armor Lower Challenger อะไรเนี่ยอะไร <laughs> Charger เนี่ยนะครับคือเกราะไอสองร้อยเกราะใหญ่เลยนะครับ ผมก็จะเก็บเกราะ Armor เนี่ยธรรมดาเนี่ยคือหกอันนะครับ คือติ๊กมาแค่ครั้งเดียวนะครับผม ส่วนไอ Advanced เนี่ยก็จะเป็นหกนะครับ ติ๊กมาสามครั้งหนึ่ง สอง สามนะครับผม ส่วนไอตัวไอเกราะใหญ่ก็ติ๊กสองทีหนึ่งสองเอาไว้เก็บไว้สองเกราะนะครับประมาณนี้หกหกสองนะครับผม ประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะไอพวก scope อะไรพวกนี้จริงๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ scope พวกเนี้ยบางทีผมก็ไม่ได้ใส่นะครับไอ scope เนี่ยเนี่ยไอพวกหนึ่งไอคูณห้าคูณสามคูณสี่อะไรพวกนี้ผมไม่ใส่นะครับผม แล้วก็อันนี้อันนี้คือระเบิดนะครับผมระเบิด grenade คือระเบิดตู้มอะระเบิดห้าวิอ่ะนะครับผมจะเก็บไว้หกลูกนะครับแล้วก็ smoke สามลูกนะครับผมที่จำเป็นเนาะแล้วก็ไอระเบิดกระจายนะแบบปุ้ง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 นะครับสามลูกนะครับผมจะเก็บไว้นะฮะอันนี้ไอพวกนี้คือ mod นะครับ mod ให้ไปดูในคลิปของ mod เมื่อประมาณสามวันที่แล้วนะฮะที่ทำเรื่อง mod อย่างเดียวเลยนะครับก็จะประมาณนั้นก็คงหมดไปประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตั้งค่านะฮะใครที่ยังสงสัยตรงไหนอีกก็ลองสอบถามมาได้นะครับคือจริงๆแล้วการตั้งค่าทุกอย่างผมเคยเจาะจงไว้หมดแล้วนะครับแบบละเอียดด้วยนะไม่ว่าจะเป็นช่วยเล็งนะครับผมหรือว่าการวิ่งนะครับผมก็ทำไว้แล้วนะครับการปาระเบิดผมก็ทำไว้หมดแล้วนะครับเกี่ยวกับ trick นู่นนี่นั่นนะครับลองหาดูได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ